ตอนนี้นะเราอยู่กับ vivo X ห้า Pro นะฮะ สุดยอดมากๆ ดูนะฮะ สีสันนี่เรียกว่า โอ้โห ดีมากอ่ะ คือดีจนตกใจอ่ะ มาเทียบกับ Samsung บ้างนะ จะเห็นว่า Samsung นั้นสีต่างๆ อะไรจะซีดกว่านะฮะ สมมติโฟกัสที่ทองใบ อ๋อ ไฟทองใบมันติดพอดีเหรอ นี่ โอ้โห vivo นี่สีสันเยี่ยมเลยนะ เยี่ยมเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าถ่ายรูปกลางคืนจะเป็นยังไงต่อป้า นี่นะจะเห็นว่ากล้องในที่มืดเนี่ย ทาง vivo เนี่ยมันวัดแสงได้คมมากนะ เนี่ย vivo มันวัดแสงได้คมเห็นปะ คอนทราสต์มันไม่รู้ไปที่จอหรือเปล่า ต้องดูตัวอย่างภาพถ่ายทีหลังนะ แต่ต้องบอกว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะ ไม่เคยเห็นกล้องมือถือไหนทำในที่มืดได้แบบ โอ้โหแบบเดี๋ยวนี้มันมาไกลนะกล้องมือถือ เนี่ยดูดิ เดี๋ยวนี้พกกล้องมือถืออันเดียวนะ แทนกล้องแบบคอมแพคดีๆได้เลยอะถามว่ากล้องใหญ่ๆ ถ้าคนใช้ไม่เป็นมันก็ไม่เก่งอ่ะ คือเอามือถือกดออโต้ใส่ไปเดี๋ยวนี้โอ้โหดีมาก นะ เดี๋ยวต้องมือนิ่งๆหน่อยตอนถ่าย เพราะว่าที่มืดมันจะเป็นอย่างนี้แหละ โอเค อืม พยายามแล้ว ให้มือนิ่งที่สุดนะฮะ พยายามแล้วเนี่ย นะซัมซุงก็จะได้สว่างแบบเกลี่ยทั้งภาพด้วยนะ เอาเป็นว่าทั้งสองตัวนี้อยู่ในเกณฑ์แบบ ถือว่าดีมากนะอ่าเดี๋ยวไปดูตัวอย่างภาพถ่ายต่างๆนะทั้งหมดเลย ที่เราถ่ายกันมาในวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างไป เรามาดูรูปแรกกันนะครับคุณโยโย่ฮะรูปแรกนะฮะเป็นรูปเกี่ยวกับห้างทองทองใบเยาวราชนะฮะ
เยาวราช
ถ้าเกิดว่าคุณดูในจอที่เล็กลงนิดนึงเนี่ยคุณจะดูแทบไม่ออกนะฮะ
ค่ะ
คือเหมือนกันอย่างกับแกะ ความคมชัดอะไรใกล้เคียงกันแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างก็คือเรื่อง
อืม เรื่องของสี
ถูกต้องฮะอันนี้เราลงมติกันว่าอันนี้มันแล้วแต่ตาคนมองนะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมฮะว่าสิบคน ก็
ก็สิบแบบ
ถูกต้องฮะมันไม่เหมือนกันคุณโยว่าคุณโยชอบภาพไหนชอบฝั่งไหนมาก
อืม โยโย่จริงๆคือชอบฝั่งขวามากกว่า
ซึ่งนั่นก็คือ vivo นั่นเองนะฮะแต่ถ้าดูกลับชอบทางซ้ายมากกว่าครับรูปนี้นะ
ใช่แล้ว อืม
เห็นไหมชีวิตคนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะฮะแล้วคุณล่ะชอบอะไรนะฮะแต่โดยรวมสองภาพที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเพราะว่าในที่มืดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมือจะค่อนข้างสั่น
ค่ะ
อย่างน้อยมันก็ยังดูรู้เรื่องรูปต่อมาคุณโยกรูปที่สองนะรูปนี้นี่เป็นรูปที่สวยงามมากนะฮะ
ใช
เราไป่เอารถชาวบ้านเขามาใช้ฮะ
<laughs>
ประเด็นคือเราไปซื้อปลาท่องโกย่างฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นรถคันหนึ่งพอดีแล้วก็เลยเอ้ย
แล้วเราก็
ถ่ายมุมนี้ดูดีกว่าอ่าดูสวย
เออขอยืมหน่อยนึงงี
นะฮะ
้
รูปนี้นี่นดุบอกเลยนะคุณไม่ซูมไม่ถ้าเกิดนดุไม่บอกอะไรเนี่ยคุณ
อ่า
นึกว่ามาจากกล้องตัวเดียวกัน
แทบจะแยกไม่ออกเลยค่ะ
สีสันนี่โอ้โหเหมือนกันเป๊ะ
อืม
ดูไม่ออกเลยนะฮะถ้าจะดูออกหน่อยก็คืออันนี้นดุคงไม่ได้ซูมไม่ให้ดูแต่จะบอกว่าอย่างทางขวามือลูกของลูกเนี่ยครับคุณโย
ค่ะ
มันจะมีคำว่าภัตตาคาร
หูฉลามไชน่าทาวสกาล่า
อ่ะตรงนั้นเนี่ยทาง vivo จะดูแล้วคมกว่า
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วที่มันคมกว่าไม่ใช่เพราะอะไรนะมือมันสั่นไม่เท่ากัน มันถ่ายยากมากนะกลางคืนน่ะแต่โดยรวมสองภาพนี้ถ้ามองแบบไม่ซูมมองแบบปกตินึกว่ากล้องตัวเดียวกัน
อืม ใช่ ค่ะ
เหมือนเลยนะรูปที่สามคุณโยโย่รูปนี้อันนี้จะชัดแล้วว่าแตกต่าง
ลูกนี้เห็นแล้วอาจจะชักได้
อ่าอันนี้ใครมาดูตอนกลางคืนนี้อย่าอย่าด่ากันนะฮะ
<chuckles>
อย่าด่ากัน
ให้อภัยเถอะ
ให้อภัยพวกเราบ้างนะฮะรูปนี้เป็นรูปปลาท่องโกย่าง
ใช
นะฮะซึ่งแคลอรี่นี้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วคุณโยโย่เราพูดถึงสเต็ป
่
healthy กันอยู่หรือเปล่าไม่ใช่ฮะนี่คือ
<chuckles>
วี เอส คุณโยโย่ภาพนี้มีการโหวตเป็นเอกฉันท์แล้วฮะ
ค่ะ
หลายๆคนก็ชอบทางขวา
ใช่
ซะเป็นส่วนใหญ่เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าแสงมันดู warm อะค่ะ
อ่าสีมันออก
อืม
warm ๆคืออาหารเนี่ยมันจะต้อง
ใช่
warm นิดๆอ่ะ
มันต้องแบบเออแสงมันแบบส้มๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะนิดๆนะอย่าเยอะเยอะก็เพี้ยนนะ
นิดๆนึง
อ่าซึ่งเราจะเห็นว่าทางขวา vivo จะออกเหลืองนิดๆมากกว่าแต่บางคนอาจจะชอบไปทางซ้ายก็ได้บอกว่ามันดูจริงอะพี่
ค่ะ เออมันดูแบบ
มันดูสีจริงอ่าในโลกนี้ไม่มีอะไรจริงหรอกฮะ
ใช่ มันดูเหมือน ค่ะ
มีแต่การหลอกลวงกัน
อืม
ดังนั้นทางขวาเนี่ยน่าจะสวยกว่านะในความรู้สึกเราสองคน
สวยกว่า
อันนี้เป็นเอกฉันท์ทั้งสองคนเรานะฮะแต่คุณอาจจะชอบทางซ้ายก็ได้นั่นเรื่องของคุณฮะ
ค่ะ อ่าแล้วแต่คนชอบ
มันไม่เหมือนกันนะมนุษย์เรานะฮะรูปต่อมาคุณโยรูปที่สี่ฮะ
ค่ะ
รูปนี้เรายังอยู่ห้างทองทองใบเหมือนเดิมฮะแต่วันนี้เราอยู่คนละฝั่งแล้วรูปนี้เอาจริงๆถ้าสมมตินะดูสลับซ้ายขวานี่
<chuckles> แทบแยกไม่ออกเลยทีเดียว
ดูไม่ออกจริงๆเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
คือถ้าเกิดอยู่มุมเดียวกันแบบมีคนเหมือนกันอย่างเงี้ยแทบแยกไม่ออกเลย
อืม ถูกต้องฮะคือสีสันความคมชัดอะไรต่างๆให้ออกมาเนี่ยใกล้เคียงกันมาก มาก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 เลยนะฮะ
มาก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 
คือดูไม่ออกคุณโย
ค่ะ
ถ้าคุณท่านดูเล่นเกมสลับนี่คุณโยก็ดูไม่ออกจริงๆต้องบอกว่าสองตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ทำได้ดีมากแล้วจากเราเจอภาพคนนี้เรียกว่ากล้อง compact ที่ซื้อมาเนี่ยนอนอยู่บ้านได้เลย ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นคุณโยคุณโยนึกภาพนะถ้าเป็นมือถือมันดีกว่าพวกกล้องเนี่ยไงหนึ่งเลยมันแชร์ได้เลยเล่นเน็ตได้แชทได้และที่สำคัญคือเนี่ยจะแต่งรูปแต่งอะไรก็ทำได้ทำได้เลยคุณภาพเดี๋ยวนี้มันมาขนาดนี้แล้วอะ
อืม มัน อืม
แหมเห็นใจ compact นะ
ความสะดวกสบายมัน
นะแต่ถามว่าสู้กล้องตัวใหญ่ได้ไหมคุณโยโย่นะ
ต่างสู้กล้องใหญ่ไม่ได้อยู่ดี
แล้วดูถ่ายกล้องใหญ่ให้คุณโยโย่ดูนะฮะคุณโยโย่บอกเลยว่าโอ้โหคนละเรื่อง
ใช่ค่ะ
นะใครมาบอกว่าโอ้โหพวกนี้ ดี เอส แอล อาร์ ตายเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดกัน
<laughs>
นะอาจจะต้องคุยกันใหม่ยังห่างไกลจากกล้องตัวใหญ่หลายขุมฮะแต่โดยรวมแล้วถ้าเป็นมือถือเนี่ยถือว่าสองตัวนี้ทำไมฮะคุณโยโย่
ก็ใกล้เคียงกันมากเลย
ใช่ฮะแล้วก็ดีมากๆด้วย
ใช
นั่นเองนะฮะรูปต่อมารูปที่ห้าคุณโยโย่รูปนี้ฮะเราไปถ่ายธนาคาร
่
เค ที บี มานั่นเองนะกรุงไทยแบงค์
ค่ะ
ข้างล่างมีป้ายเขียนว่าไอศครีมทิปรสนะฮะอันนี้เนี่ยความชัดความเบลอก็อาจจะดูแล้วไม่เท่ากันเพราะว่าความสั่นของมืออีกแล้วคุณโยโย่อันนี้มองไปมองมานี่บอกตรงๆอันนี้คุณโยโย่เดาไม่ยากทางขวาเนี่ยมันอมเหลืองตรงป้าย
รถ
เค ที บี นิดนึง
ใช
ไอ้นี่แหละ
่
vivo อยู่แล้วเพราะเราได้ดูไม่สลับแต่ว่าถ้าสลับก็ยังรู้แต่ถามว่าสองตัวนี้เหมือนกันแทบจะเหมือนกันไหมโอ้โห
แทบจะเหมือนกันมาก
คือโอ้โหเดี๋ยวนี้กล้องมันเหมือนกันไปหมดเลยมันดีมากอะรูปนี้จะชัดเจนมากคุณโยโย่
โอ้โห อาหารอีกแล้วอ่ะ
รูปนี้เป็นยำสามกรอบ
เห็นแล้วอยากกิน
ถูกต้องคุณโยถามว่าจริงไหมทางซ้ายเนี่ยจริง
จริง
สีจริงอย่างนี้แหละแต่ทางขวามันดูแล้วดูน่ากินกว่าเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะฮะถึงแม้ว่ามันจะไม่จริงก็ตามนะฮะอย่างที่บอกฮะโลกนี้มีอะไรจริงไหมคุณ
อืม ไม่ค่ะ
ไม่มีฮะดังนั้นมันก็อย่างนี้แหละฮะ
โลกนี้มีแต่หลอกลวง
อ่าโลกนี้มีแต่เรื่องหลอกลวงฮะเราเจอ
ดูโหดร้าย
โอ้โหรูปนี้ฮะเรียกว่าสาวกหมูกรอบเห็นรูปนี้แล้วแทบจะทุบโต๊ะ โกรธกันเลย
อย่าเพิ่งล้มโต๊ะใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็น
ตอนนี้อาจจะมีตอนนี้อาจจะมีคนคว้างมือถือไปแล้วนะครับมามาดูตอนดึกหิวนะ
<laughs> อ๋อ
อันนี้เนี่ยประหลาดมากให้คุณทายก่อนดีกว่าคุณทายว่าไหน vivo กับ Samsung ฮะให้คุณผู้ชมทายรับรองว่าคนส่วนใหญ่จะต้องคิดว่าทางซ้ายนั้นเป็น vivo
อ่า วีโว
เพราะมันอมเหลืองใช่ไหม
ใช
ทาง่ขวาแต่งงฮะรูปนี้สลับกัน
อืม
นี่ไม่ไปเช็คหลายรอบแล้วบางคนบอกเฮ้ยพี่พี่นดูพี่นดูเอารูปมาใส่ผิดปะเนี่ยเช็คแล้วเช็คอีก
ใช่ ตอนแรก
ไม่ผิดนะ
โยโย่ก็นึกว่าใส่ผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดนะคุณโย
เช็คแล้วเช็คอีก
ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าทางซ้ายนั้นดูน่ากินกว่าทางขวาไปซะอย่างนั้น นะฮะและรูปสุดท้ายคุณโยโย่
โอ้ย
รูปนี้นะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรรู้ไหมฮะคั่วไก่ ภาษาไทยเลยฮะคั่วไก่
คั่วไก่
ภาษาอังกฤษคั่วไก่เราควรจะหยุดแล้วคุณโยโย่ มุกนี้เราต้องหยุดแล้วรูปนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ฮะ
ค่ะ
เรียกว่าอร่อยอร่อยมากไม่เกี่ยวกับรูปอีกแล้ว
ไม่เกี่ยว
ใจว่าทางขวาออกสีเหลืองๆ
ค่ะ
อีกแล้วนะฮะคือมันมองแล้วมันยังไงก็ทางขวาอาหารน่ะ
โอ้ทางขวาคือ
เออ
น่ากินอร่อย
คือไอความคมชัดเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากแหละมันไปตัดสินกันที่สี
ใช่ค่ะ ใช่
ถามว่ารูปทางซ้ายไปแต่งให้เป็นสีทางขวาได้ไหมได้
อืม
ง่ายอย่างกับปอกกล้วยเข้าปาก
อืม
คุณก็ไปเพิ่ม temperature ฮะเขาเรียกว่า white balance ให้มันออก
ค่ะ
warm นิดนึง
อืม
แค่นี้มันก็เหมือนทางขวาแล้ว
ค่ะ
ถ้าคุณชอบทางซ้ายแล้วคุณถือกล้องทางขวาอยู่คุณก็ไปปรับให้มันไฟหนึ่งคุณก็ได้เหมือนกล้องทางซ้ายแล้ว
อืม
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นดังนั้นเรามาสรุปดีกว่าคุณโย
ค่ะ
โดยรวมแล้วสองตัวนี้ให้เสมอกันเลยดีกว่า
ใช่เสมอกันเลย
เออให้เสมอกันเลยมันมันมันไม่มีทีเด็ดทีขาดขนาดนั้นอะคือแต่งเอานิดๆหน่อยมันเหมือนกันเลยสองรูปดีนะก็เป็นครั้งแรกที่เป็นการ วี เอส แล้วเราชั่งน้ำหนักไปทางใดทางหนึ่งไม่ค่อยได้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้กล้องยอมรับว่าดีมากนะคุณโย
ดีมากค่ะ
อ่ะคงต้องไปดูช่วงอื่นกันต่อเลยนะสำหรับวันนี้ไปดูช่วงอื่นกันต่อเลยไป
ไปเลย
และนี่คือการวิดีโอนะฮะเทียบกันเลยระหว่าง vivo X5 Pro นะฮะกับทางของ Samsung Galaxy A8 นะฮะตอนนี้ดูก็เดินไปเดินมานะ เราเดินผ่านเพลงจีนนะฮะเดินผ่านเพลงจีนนี่เสียงเพลงจีนกัน นะฮะ ก็ในวันที่ดีฮะจะมีคุณตำรวจยืนยืนคอย ดูแลไม่ให้เรานั้นเข้าไปในถนนมากเกินไปนักนะฮะ ถ่ายไปที่สว่างฮะแพนไปที่มืดๆเนี่ยฮะ นี่เลยเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการอัดวิดีโอนะฮะ แหม